เขามากันแล้ว คนดูเขาเริ่มมากันแล้ว ถึงแล้วครับผม ไม่โดมครับไม่โดมครับผมก็เชื่อว่าที่วัดนี้ก็น่าจะมีโดมเดียวนะโดมใหญ่อะมันหาง่ายมากเลยทุกคนเราไม่ต้องถามหรอกว่าตั้งตรงไหนอะ มันหาง่ายมาก เชื่อผมสวัสดีครับสวัสดีครับ พี่ถึงไหนตามเหมือนกันขอบคุณครับมาพัก เหมือนตีใหญ่เลย ขอบคุณครับ ดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณยุวดีครับผมอยากแต่งตัวครับวันนี้ มี feel คืออยากจะแต่งตัว อยากแต่งตัว สวัสดีครับสวัสดีคุณอิงฟ้าครับผม ทุกคนตอนนี้พี่นายอยู่ที่15ใบแดงนะครับทุกคนไปกันต่อนะ15ใบแดงนะทุกคนฝากดาวระบบติ้งกันก่อนนะทุกคนมาระบบติ้งมาเร็ว มาถึงแล้วครับผม ดีครับ สวัสดีครับ วันนี้รอดแล้ววันนี้ไม่ต้องกลัวฝนแล้ว ถึงงานไวมากอยากมางานรถติดไงทุกคน รถติด รถติด สวัสดีครับ ไม่รู้อ่ะ น่าจะเป็นอะไรนะ H&M หรือว่าอะไรที่ไม่ได้ยี่ห้ออะไรหรอกทุกคนแค่แนวเขาสวยดี ครับขอบคุณครับนั่นหรอ
แม่เขาคอมเมนต์มา
ฮะ เอา สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาได้ไหนประเทศจะไปดูได้เลยครับผม ได้ครับ สวัสดีครับผมทุกคนครับอีกขออีก3แดง3แดงครบ20 3แดงครบ20ใบแดง ขอบคุณครับผมตอนนี้20แดงแล้วครับขอบคุณครับ ไปกันต่อทุกคนวันนี้ขอ100แดงในติ๊งเนี่ยขอ100แดงเหมือนเดิม วันนี้มีโดมฝนไม่ตกหรอก ปะโถรู้ๆกันอยู่
ทำได้ค่ะนี่
สวัสดีคุณสุภัตตาครับผม ติ๊งให้3ใบแดงเพราะความหล่อขอบคุณครับ มาติ๊งกันต่อ ในฐานะที่หล่อเป็นพิเศษคนอื่นแล้วคนอื่นไม่ติ๊งให้ผมหน่อยเหรอให้กับ ความหล่อของผมวันเนี้ย วันนี้ผมทรงนี้มาได้ยังไงอะเหรอก็หนีบผมครับพอหนีบเสร็จปุ๊บแล้วก็เยลหมดเหลือแต่สเปรย์ก็เลยฉีดสเปรย์แล้วก็หวีหวีหวีแล้วก็ออกเป็นทรงนี้เลย เออแดดจัดเลยวีโดเนี่ยมันเป็นอย่างนี้จริงๆคนเราอะเป็นอย่างนี้จริงๆ อะไรอะอ๋อ แต่งตัวยังกับเกาหลีเลยดูกินนะ อ่ะ โอ้ยน้ำลายสอ ต่อไปทรงนี้เลยนะได้ครับได้ดีได้ ไม่มีปัญหาหรอกจัดให้เสมอ มีพี่ๆเขามาตำให้กินข้าวลิเก อร่อยด้วย แล้วก็ตามรสชาติที่เราอยากกินอะ ได้ครับพี่แอนสัญญาเลยว่าจัดให้ อยากกินเลยใช่ไหม ขอให้คนดูเยอะ สวัสดีครับคุณต้องตาสวัสดีครับ มีไข่ต้มด้วย เปิดมาเจอคนหล่อขอบคุณครับพี่อรสา ทุกคนตอนนี้พี่แนทอยู่ที่20แดงนะครับ20แดงฝากทุกคนช่วยกันคนละ1ใบแดง2ใบแดงเป็นกำลังใจพี่แนทหน่อยก็บอกติ้งกัน เห็นแล้วอยากกินมากมาเลยมากินเลย มา
แท้พี่อีฟกลับมาค่ะ
อะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะฝากพี่หนึ่งนะ
พี่ไหนนะ พี่อีฟ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ใช่ไหมฮะ
ข้าวหมูมิชลินสปริง
มิชลินที่แปลว่าร้านยางใช่ไหมฮะร้านยางมิชลินใช่ไหม ขอบคุณครับ กินให้อร่อยนะคะครับผมเดี๋ยวกินให้อร่อยเลย ได้ครับ เดี๋ยวกินเพื่อเลย จริงนะผมว่าเป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายมากคือแบบ มันมีของที่เราชอบแหละ แต่คือถ้าในวันไหนก็ตามที่ของที่เราชอบเราไม่ได้กินหรือว่าเราก็ไม่จำเป็นต้องเลือกมากคือ กินง่ายอยู่ง่ายแล้วคนธรรมดาเหมือนกันทุกคนอย่างน้อยเราไปอยู่ไหนก็ตาม ไม่ต้องโหยหาของกินแปลกๆบางที่อ่ะไม่มีของกินนะ ผมกินขนมจีนกับหมูยังได้เลยผมกินขนมจีนกับน้ำปลายังได้เลย จริง บางที่ ผมกินข้าวไข่ทอดได้อะ
คุณน้ำลงมาลงยังมีกุ้งอีกโลคุณน้ำไม่ลง ข้าว เนี่ยคุณน้ำกุ้ง ในไลฟ์อะค่ะคุณน้ำอยู่ในไลฟ์
พี่น้ำ กุ้งโลนึงยังไม่มาเลยผมนั่งกิน ผมนั่งกินเนี่ย ครับ เอากี่ใบครับ เอา2 ใบครับ กี่ใบดีครับใบละ200ครับ ขอบคุณครับ600 คนเย็นนี้ต้องมีส้มตำ ใครที่กำลังจะไปซื้อส้มตำยอมรับมา ใคร ที่กำลังไปซื้อส้มตำยอมรับมา คือผมมองว่า ถ้าเรากินง่ายอยู่ง่ายเพราะว่า เราเป็นลิเกเราเดินทางตลอด เราไม่รู้ว่าปลายทางเราจะไปเจออะไร แต่ถ้าเราทำให้เราเป็นคนที่ง่ายเข้าไว้กินง่ายอยู่ง่ายเข้าไว้ ปลายทางจะเจออะไรที่มันลำบากไม่ต้องกลัวเลย จริง ฝากติ๊งตอง9ไปแล้วนะไหนดูสิ ครับถ้าตองเก้ามาอย่างนี้งั้นก็เป็น30ใบแดงแล้วครับ ขอบคุณครับผมทุกคนครับ แม่ต้อย ไม่ทราบครับว่าเก้าอี้ตัวเท่าไหร่ขอบคุณครับ30ใบแดงนะครับทุกคนครับผมไปกันต่อขอบคุณพี่จูนนะครับคนของแนทขอบคุณด้วยนะครับ พูดถูกค่ะครับผม อืม งั้นก็อันนี้น่าจะลำบากนะครับ ถูกต้องครับไม่ต้องกลัวเลย ขอบคุณครับ แต่ผมน่าจะไม่ถึงขนาดนั้นนะป้ากินไม่เป็น หวัสดีเจน เฮ้ยเมื่อกี้เห็นเองแวบๆเองอยู่ไหนวะ เห็นแวบ
มาเห็นแล้ว
ๆฮะ
เห็นอยู่
เห็นแล้ว นี่หล่อมากขอบคุณครับ ใช่ครับถ้าเลือกกินลำบากแน่เพราะว่าเราไม่รู้จะเจออะไร พี่น้ำสวัสดีครับ สวัสดีครับ อะไรเนี่ย
เนี่ยหล่อจังเลยอ่ะ
หืม
ทำไมต้องหล่ออย่างขนาดนี้เลยเหรอ
ครับ ถ่ายรูปกันมา
ถ่ายรูปครับ
พี่น้ำสวัสดีค่ะ
ถ่ายรูปกันมา
ถ่ายรูป
ขอบคุณครับ อันนี้อะไรเอ่ย
ข้าวผัด
ข้าวผัดอะไร
ข้าวผัดปู
โอเคงั้นเดี๋ยวกินนี่ก่อน
เห็นที่ไหน
นี่เดี๋ยวเอามากิน ถ่ายรูปกันดีกว่ามา นานๆที่
พี่หนึ่งถ่ายรูปไปหน่อยโอ้ยสวัสดีครับน้องออย
นานๆที่ผมจะรออย่างนี้นะ
ใส่กล้องพี่ก็ได้นะ
หล่อมากอะเอาใจ
ไม่รบกวน
อยู่แล้วน้องยังไม่ได้เป็น
หนึ่งสอง หนึ่ง โอเค เดี๋ยวลบคนนี้ให้
เฮ้ย น่ารัก
จริงเหรอน่ารักจริงเหรอ ไม่ได้นอน
<coughs>
หลับมาตลอดเลยเหรอ
อืม
ไม่เป็นไรหรอกนอนตรงนี้ก็ได้มีที่นอนแล้วเจอกันเมื่อตอนยัง
โอ้แม่ ให้ไปทำบุญด้วยกันแต่เช้านะไม่ได้นอนเลยไงถึงบ้านปุ๊บอาบน้ำไปรับแม่
ก็ใช่ไงก็ว่าเห็นยังไลฟ์กันอยู่ไลฟ์สดกันอยู่ไง
แล้วนี่ก็บ่ายโมงถึงนะบ่ายโมงถึงนะ
อืม
นะ
อ๋อโอเคโอเค
ครับ
คุยกันอยู่
หลับใน
ฮะ
ไปก่อนค่ะ
อย่าไม่เอา
มันบอกแล้วว่าห้ามหลับในอันตราย
พี่หนึ่ง
ทุกวันนี้ก็เหลือกันอยู่คนเดียวแล้วเป็นอะไรไปเดี๋ยวเกิดขึ้นมาไม่เหลือใครเลยทีเนี้ย
หลับในลงข้างทาง
อืม
นิดเดียวนิดเดียว
เดี๋ยวไอ้เจนอยู่แถวๆเนี้ยเห็นบอกอยู่ใช่
เหรอ
เดี๋ยวพี่น้ำเอารางวัลนะเดี๋ยวนะไล่ไปมา
โอเคครับ
อืม อยากกินข้าวยังครับ เนี่ย ข้าวมาแล้ว ครับผม ครับโอเคแม่ก่อน ขอบคุณครับ
Every day everything every
แม่
day.
กุ้งปลา มาแล้วครับมาแล้ว วันนี้ให้ฝนตกก็ไม่กลัว ไม่กลัวแล้ว โอเคดีมากเจน ถือว่ารู้งาน ถือว่าเองเป็นงาน ใช่ครับอันนี้จะใส่ชุดขาวมาเลยเพราะ เราไม่กลัวฝนแล้ว เราต้องมีข้าวสักหน่อย สวัสดีเปี๊ยกสวัสดีครับ คืนนี้ไม่เปียกแล้วพักบ้างเนาะ ไม่ไหวแล้วอะ เจออะไรที่แบบว่าที่ ยากเย็นแสนเข็ญมาเยอะแล้ว เกี่ยวกับฝนนะ สวัสดีครับ ทุกคนตอนนี้พี่นายอยู่ที่30ใบแดงครับไปกันต่อครับผม ไปกันต่อครับผมระบบติ้งวันนี้ขอให้ถึง100ใบแดงตอนนี้30ใบแดง อะไรนะ แบ็คน้ำผึ้ง black coffee น้ำผึ้ง
รู้กัน
มันชืดอ่ะ คือปลา เมื่อคืนจองต้องแต่ได้นั่ง ไม่เห็นได้ค่ะ เมื่อคืนฝนมันตกครับแม่มันก็เป็นเหตุสุดวิสัยอะแม่นะ แต่รอบหน้าเราก็บอกเขาแล้วกันเอาลงหน่อยฉันมองไม่ค่อยเห็นอะไรอย่างเงี้ย
ป้อมค่ะ
ร้อน
ไปแล้วนะ
อิ่ม พอ ไม่กินแล้วครับพอแล้วครับอิ่มแล้วครับอิ่มแล้วครับป้าหมวย ป้าหมวยฝากระบบติ้งให้ผมหน่อยได้ไหมล่ะ ฮะ ฝากระบบติ้งหน่อยไหม ไม่กินแล้วอิ่มแล้ว พอ วันนี้แสดงเรื่องดำดงครับ ข้าวพ่อ วันนี้แสดงเรื่องดำดงครับผม
จริงก็เจออยู่บนมือพี่นี่ว่า
ตามรักคืนใจจ้ะ วัดธรรมมูลเจอกันอีกครั้งครับเจอกันนะครับผมเจอกันครับ
เขาน่าจะ
เมื่อคืนดีมากมันครับผม ขอบคุณพี่เปิ้ลครับผมยิ่งดูยิ่งน่ารักแท้ แล้วยิ่งดูยิ่งน่าติงไหมทุกคน ทุกคนฝากบอกตุงบอกติงหน่อยครับคนละ1ใบแดง2ใบแดงครับผมตุงติงกัน1ใบแดง2ใบแดงครับผม ทุกคนตอนนี้พี่เนยที่30ใบแดงนะ ไปกันต่อนะครับ คนละ1ใบแดง2ใบแดงนะครับ
เดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไป
ขอบคุณครับป้าหมวยขอบคุณครับ สวัสดีพี่ไมค์ครับ เจอแบบนี้ติงทุกวันเอาสัญญานะพี่แอน สัญญากันแล้วเนาะ ถอดไว้ในที่คือไง วันนี้ขอใส่แว่นยาวๆกัน สัญญาเลยน่ารักน่ารักมาก แต่ตอนนี้ในไลน์นี้ยังไม่มีใครให้ติ๊งเราเลยเนี่ย ตอนนี้ต้องการคนช่วยพี่แนทหน่อยพี่แนทต้องการอีก20ใบแดงครบ50 20ใบแดง
สัญญา
เดี๋ยวต้องการอีก20ใบแดงครบ50ขอบคุณครับ วันนี้ขอใส่แว่นยาวๆแล้วกันนะไม่อยากถอด จัดไปอ่ะพี่หมวยจัดมาเร็วพี่หมวยป้าหมวยจัดมา20ใบแดงเหรอครับ จริงเหรอ อ่ะไหนขอดูหน่อยป้าหมวยไหนติ๊งมาหน่อยดิอ่ะ ให้ติ๊งมันเข้าแบบชื่นใจที่ป้าหมวย
ร้อนเวียนหัวเลย ผมบอก ไอ้เหี้ยบันไดอ๋อมาต่อตรงนู้นเหรอ
คุณป้อมครับคุณป้อม
ไปมาแล้ว
ฝากแก้วน้ำผมไปเอาน้ำให้เขาด้วยนะ ใช่
เราบอกคนคุยมาด้วยนะเลิกมาเก็บให้ผมด้วย
สวัสดีพี่ก้อยครับสวัสดีครับ
เอาบันไดทิ้งไว้อะ แล้วผมมาทอดแล้ว
สวัสดีครับ20ใบแดงถึง50จ้ะทุกคนมาช่วยๆกัน คือหล่อเท นานๆทีเด้อ สวัสดีคุณลูกหมูครับ